Shift at Midnight คุณคือพนักงานหนึ่งเดียวที่ทำงานอยู่ที่เซเว่นแห่งหนึ่งหลังเที่ยงคืน มันดูเหมือนจะเป็นงานที่ง่าย แต่คุณกลับได้รับข่าวมาว่าพื้นที่แห่งนี้มี Doppelganger นอกจากจะต้องคอยดูแลร้านค้าที่มีกูเป็นพนักงานอยู่เพียงคนเดียว คุณยังก็ต้องคอยจับผิดเหล่าลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านคุณ ตั้งแต่ท่าทางเสื้อผ้า หัว ผม แม้กระทั่งข้อมูลส่วนตัว คุณก็ต้องดูให้ละเอียด ทุกคนที่เดินเข้ามาในร้าน อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักมาก่อน หรือความจริงแล้วคนที่คุณรู้จักเนี่ย อาจจะไม่ใช่ใครที่คุณรู้จักเลยก็ได้ จงซ่อน ตั้งรับ และกำจัดมันให้สิ้นใน Shift at Midnight Shift Midnight จับตัว Doppelganger อีกแล้ว อืม มี multiplayer ด้วย แต่ว่ายังไม่มาจะ release ใน Steam หรอ <laughs> เกม multiplayer แบบนี้อะนะ โอเคฮะ มา เราเป็นพนักงานอีกแล้ว เข้าไปข้างใน มันจะมีสักกี่ร้อยเกมที่กูจะไม่ได้เป็นพนักงานทำงานกะดึกที่ปั๊มตอนกลางคืน Midnight Shift แล้วกูต้องมาคอยตรวจจับลูกค้า ไปที่ break room หรอ ก็คือห้องพักอะไรพวกนี้ปะ break room What in the world มันจะไม่ตาย ใครจะไม่ตายบอกว่าจะไป break room แสดงว่าไม่ได้ใช่ห้องนี้ฮะ break room คือตรงไหนวะ เอ้ย อันนี้เหรอ นี่ อันนี้ห้องน้ำไม่ใช่ นี่คือ staff only อันนี้จะเป็น break room ไปเช็คโน้ตที่บอร์ดเพื่อเป็นการแบบว่า อ่า อธิบายต่างๆฮะ สิ่งที่พนักงานต้องทำ ใช้ถุงขยะในการที่จะโยนไปข้างนอก Throw out the limb in the storage room ก็คือที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ปะ Mop the board Restock the incomplete shelf with the box อ่าฮะ ก็คืองานที่เราต้องทำวันนี้ฮะ เอามาตรงนี้ แล้วนี่คืออะไร The Midnight News ข่าวใหม่ช่วงกลางดึก Doppelganger เนี่ยเริ่มเอ่อล้างแค้นอเมริกาแล้วผ่านช่วงกลางคืน What เหมือนกับว่าจะมีรายงานเรื่องการเพิ่มเติมมากขึ้นของ Doppelganger โปรดตรวจสอบให้แน่ใจทั้ง ไอ ดี และก็ข้อมูลส่วนตัวตอนที่คุยกับคนแปลกหน้า Holy hell อันนี้คือกูต้องตอกบัตรเข้าก่อนปะอ่า อันนี้คือ เราก็ต้องเอาไปโยนทิ้งเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวหรือว่าเราต้องเอาไปใส่ไปใส่ชิ้น ไปใส่ชิ้นส่วน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมไม่เข้าใจอะ แล้วถุงขยะเมื่อกี้ที่กูถือมามันหายไปไหนวะ นี่คือส่วนเนื้อที่เราจะต้องเอาถุงขยะถุงดำมามามาใส่ไม่ใช่เหรอ Pick up trash อ๋อ ต้องกด E ต้องกด E อุ้ย ถุงเดียวเสร็จได้หมดเลย เจ๋งมากเลยฮะ แล้วก็ไปทิ้งข้างนอก ตรงไหน มันน่าจะต้องมีที่ทิ้งป่ะ หลังร้าน Let it replace you ให้พวกมันแทนที่พวกคุณ เฮ้วนะ โอเค เรียบร้อย Praise the entity โปรดสรรเสริญพวก entity ล็อกได้ปะ น่ากลัวมากเลย โอ้โห มันเหมือนนี่มันเหมือนเหมือนเกมทำความสะอาดได้เลยแฮะไอ้เชี่ยอันนี้ตัวท่าทางของมันเนี่ย แต่อันนี้ดีคือเราไม่จำเป็นต้องไปจุ่มน้ำใหม่เนาะ นี่ไอ้พวกนี้มาถามมาทำเลอะ ไม่ไหวเลย อันนี้ผมว่าได้เป็นงานก่อนเริ่มทำแน่ๆเลยว่ะแต่ถือว่างานก่อนที่มันจะเริ่ม เริ่มมาคนเริ่มมา คือเราต้องทำอย่างนี้ทุกวันก่อนที่จะได้เริ่มวันฮะ และเซ็นเซอร์มันก็ดีเหลือเกิน ติ้งดุงติ้งดุงโอเค โอเค อ่าฮะ อ่าฮะต้องวางลงก่อนฮะ อันนี้คือซ่อน โอ้โห สุดยอด เออเชี่ยเอ้ย หนึ่งในลูกค้าของคุณเนี่ยอาจจะเป็น Doppelganger ก็ได้ คุณอาจจะต้องถามคำถามประมาณ สี่ห้า คำถามก่อน ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยอะไรแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเขาหรือว่ารูปร่างหน้าตา ถามพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนั้นซะ มันจะได้ตอบได้ว่าพวกเขาเป็นคนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณถามคำถามถูกเนี่ย คุณจะเห็น non human detective ขึ้นมา ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ การ underneath the counter and choose อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือเป็นคนที่แบบว่าเป็นคุณลุงที่มาให้เราแบบว่า อันนี้เหรอ คืออันนี้เอาปืนตรงนี้ฮะคืออันนี้คือน่าจะเป็นคนที่เป็นคนปกติให้เรามาตรวจก่อนมั้ง อืม คลิกสแกน สแกน success คราวนี้ก็ไปเช็คที่คอมพิวเตอร์ อ่าฮะ เป็น sheriff โอเค คราวนี้ก็ตรวจถามคำถามกับผมสิ ถามคำถาม เอ่อ คือต้อง verify สี่ถึงทับห้าเลยเหรอ ก็คือเมื่อกี้เนี่ย sheriff ถูกแล้ว ก็ก็ตัวของคีย์การ์ดถูกแล้วคราวนี้ถามว่าหัว ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับเรื่องถามคำถามนะ เพราะว่าไม่มีเวลาจำกัดในการถามคำถามน่ะ เสื้อผ้าล่ะ อ่า ก็คือถามปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ ไม่มีไม่มีการพูดคุยเนาะ คือมันก็พูดคำพูดเดิมเลย เหลืออะไรอีกบ้างฮะ เหลือแค่ movement ท่าทางปกติดี ครบแล้ว ลุงอ๋อ ก็คือคิดตัง คิดตัง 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 ใส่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 นี่ จริง เรียบร้อย ปืน unlock ว้าว เก็บก่อน เก็บก่อนแล้วกัน เก็บขึ้นมาแล้วก็ยิง โอเค <laughs> เอ๊ะมันน่ายิงจริงๆเลยแฮะ เก็บได้ป่ะ โอเค เก็บได้ฮะ ไฟฉายด้วย มี answer โทรศัพท์ You and I will be safe เอ้ยว่าไง ฮะ อ๋อเขาเป็นคุณหมอเหรอ เป็นคืนที่ยาวนานมากเลยสำหรับการเป็นคุณหมอเนี่ย ใช่ครับผมทำไมเมื่อกี้มันแหลกวะ ตำรวจผีเหรอ บอนนี่ แมคครี ชื่อแปลกมากเลยนะฮะ บอนนี่แมคครีเป็นคุณหมอ โอเค แล้วหัวล้าน โอเค ปกติจะใส่แว่น ฮะ โอ้ ใช่ ฉัน เอ่อ ถอดแว่นตาออกก่อนที่จะมานะ อืม แต่ก็ไม่มีอะไรแปลกๆเนาะ movement น่ะ movement ถูกปะ โอเค human response ก็คืออันนี้คือมันบอก มันบอกแบบว่าเราไม่ต้องเช็คเลยได้ปะ limb อ่ะ โอเค ก็ยังมีแขนสองแขนแล้วก็มีขาอยู่นะเราเช็คเช็คมาไม่มีอะไรแปลกเนาะ เสื้อผ้าปกติดี โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะคนนี้ อาจจะทำคีโมอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้วะ เขาเป็นคุณหมอนี่ เฮ้ย ผมลืมเช็ค อ๋อ Date of birth alive nurse แหม ไอ้ทำไมตัวนี้มีขึ้นวะ มีอะไรอะ หรือว่าเราเราของมาเติมได้เหรอ อ้าวกล่องกูอยู่ไหน อ๋อ อยู่ข้างใน ไอพี่ไปดึงนะพี่เอาเคลียร์ก็ได้ฮะ เฮ้ยเพื่อน ฉันแค่เอาของกินนิดๆหน่อยๆอ่ะเพื่อนอยากจะกลับไปดูหนังแล้วว่ะ ขอดูดีหน่อยสิ อืม ไอ้นี่ไม่มี ไอ ดี อยู่วิธีสแกนได้ต้อง เอ่อ ค้นชื่อเองเหรอ นา T H A N นี่ไงนาธานคอโอเว่ไม่มีเชี่ยอะไรเลย โอเคเพื่อน โอเคเพื่อน ไอดีของผมอ่ะมันมันคือ ไอ ดี ปลอมน่ะผมว่ามันไม่ใช่บ้านแล้ว ไอ ดี จริงไม่ใช่เหรอวะ โอ้โหดูดูสภาพมันนี่ฮะ ไม่มีเชี่ยอะไรเลยไอ้นาธานเอ้ย โอเค เกิดวันที่หกสิบสอง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หมดอายุศูนย์สองสองหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสี่ หกหนึ่งสองหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งไม่มีวันหมดอายุไม่มีหมดอายุด้วย เอ่อขอถาม หัว ก็ยังปกติดี เอาจริงแบบนี้ผมไม่ควรจะมาถาม สภาพก็ดูปกติดีเนาะแขนอะ โอเค มันน่าสงสัยไหมเนี่ยไอ้หมอเนี่ย เวลาค่าทางก็ปกติดี จะไม่มีอะไรแฮะ อืม เฮ้ย ฮะ เอาไปเลยนะพี่ผมขอเออเหรียญผมหมดอะผมต้องไป เอาเหรียญขึ้นมาก่อน แป๊บนึงนะพี่นะผมต้องฉีกถุงนิดนึงอ่ะ ผมต้องแลกเหรียญกับเครื่องก่อนอ่ะ <laughs> Doppelganger นี่มันตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ยิงปุ๊บคือตัวแตกเลย แป๊บนึงนะครับผมขอทำความสะอาดก่อนเมื่อกี้นี้มีลูกค้าเออเดินสะดุดหกล้มทำซอสมะเขือเทศตกนะครับ เฮ้ยไม่ไหวเลยนะคนสมัยนี้ โอเค แป๊บนึงนะพี่ พี่อยู่คนนั้นน่ะ เอ๊ะถ้ากูมีพลังเยอะขนาดนี้เนี่ยกูไม่ต้องซ่อนแล้วนะเฮ้ย มึงมาเถอะกูยิงทีเดียวมึงตัวกระแตกกระจุยขนาดเนี้ย โอเค เฮ้ยว่าไงน่าเออฮะอะไรนะสุดหล่อ พี่เรียกผมว่าสุดหล่อ อุ้ย พี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย จูเลต้าแกรนต้า เจ จี จูเลต้าแกรนต้า เจ จี อะไร พลัมเมอร์อะไรคือพลัมเมอร์เฮ้ย เอ่อจริงๆเขาแต่งตัวอย่างนี้มันเหมือนจะเป็นแบบว่า แอร์แอร์โฮสเตสอะ อ้า แป๊บนึงนะผมขอขอแลกเหรียญก่อนพี่แป๊บนึง ใครอะเอ้ย มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน เชี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ยิง หัวมันมันจะไม่ตายทีเดียวด้วยอ่ะแม่งวิ่งกระผากระเพกออกไปมึงต้องชดใช้ชดใช้อะไร มึงมึงเรียกเพื่อนมึงมาเลยมามึงได้จัดการทีเดียว เออเหมือนกับว่าคนส่งของจะมาถึงแล้วแฮะ ต้องไปรับถุงที่ทางเข้าเหรอ แบบว่า ดี ซี มาอะไรอย่างงี้เหรอ อะไรอ่ะอ๋อโอเคโอเคแป๊บนึงฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยลูกค้าเดี๋ยวนี้นี่ไม่รักษาความสะอาดซะเลย เหนื่อยพนักงานแย่เลยเนี่ย ต้องมาเปิดเครื่องตรงนี้ฮะเข้ามาเลย ส่วนผมจะไปทำความสะอาดเอ่อ เนื้อหมูหน่อย เนื้อก้อนใหญ่มากเลยอะบึ้มบึ้ม โอเค เอ่อคนส่งของเนี่ยจะมาส่งทุกวัน ก็คือ restock ก็แหละ ความสกปรกเก้าสิบแปดมันมีตัวไหนที่ผมยังไม่ได้เช็ดอีกแล้ววะเนี่ย ช่างมาได้กันฮะ อ๋อ รับโทรศัพท์อะไรมันยุ่งยากเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดแป๊บขอปิดแป๊บ เดี๋ยวว่าจะมีของมาส่งเหรอคืออะไรวะ หมอ bear trap ด้วย เฮ้ยเพื่อนฉันอยู่เอ่อถนนใกล้ๆกับ นี่เขาเออรถฉันมันสตาร์ทไม่ติดแต่นายออกมาหาฉันแล้วก็ช่วยฉันได้ไหม ใครวะ ไปที่ถนนแล้วก็ไปช่วยเขา ก็ว่ามันกำลังสอนเราอยู่ฮะตอนนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกมั้ง ไอพี่ครับผมกำลังมาแล้วพี่ เอ่อ แป๊บนึงนะผมขอ เพื่อความปลอดภัย ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วพี่มีอะไรผมช่วยหรือเปล่า มา มา ไป มันคือ Doppelganger มันไม่ให้กูยิงด้วย มันไปแล้ว อะไรวะนั่นน่ะ เอา แล้วก็อย่างนี้เลยเอาแล้วก็หายไปเลย คือมันจะบอกว่า มันจะมีอีเวนต์เกิดขึ้นในทุกบางครั้ง ละมั้ง เออ วันเดย์ตอนเย็นผมแค่มาหยิบของนิดหน่อยก่อนจะกลับบ้านอ่ะ อืมเควินแลสันอย่างนั้นเหรอ ขอตรวจไอดีก่อนแล้วกันนะครับลุงเควินแลสันมีชีวิตอยู่แน่นอนอยู่แล้ว วันเกิดศูนย์สี่สองหนึ่งหนึ่งเก้าห้า เจ็ด เดี๋ยวปะ มันนี่ดูมันเกิดไม่ได้เหรอเป็นเอ่อพวกนักขายประกันเหรอ อืมโอเค ช่วงนี้ต้องระวังนะพี่พวกคนพวกนั้นมันเยอะมากเลยผมไว้ใจไม่ได้ ดูด้วยกันครับ ถึงว่าจะยิงได้นะ แบบว่า อุ้ยนี่มัน E N E T N E S เหรอ คืออะไรอ่ะ ผมขอเติมสต็อกแป๊บนึงนะพี่ พี่อย่าว่าผมนะ โอเค อยู่ตัวร้านแป๊บ ป้ามาเลยครับพี่ เฮ้ยเพื่อนเร็วหน่อยล่ะเชื่อก็ต้องไปจัดการเอ่อพวกปัญหาของไอ้พวกเอ่อ N N E T อ่ะ ได้เลยครับ เรเรฮอสเหรอเรฮอส อ่ะ Task Force ก็คือนี่งานของเขาสินะ ก็คือเป็นเป็นทหารที่ถูกส่งมาที่จัดการเรื่องนี้อย่างแบบว่าตรงๆเลย ศูนย์เก้าสอง โอเคปกติดีไม่ได้ก็ต้องได้แล้วแหละ จบแล้ววันนี้ทำความสะอาดซะแล้วก็กลับบ้านไปที่ทางรถบัส ทำความสะอาดเหรอมันมีอะไรที่ทำความสะอาดวะมันมี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความสกปรก มันเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ที่กูบอกว่าอาจจะเช็ดไม่คราบไม่ครบวะ มีตรงนี้ป่าวะ เออโอเคผมกลับบ้านแล้วกันฮะไม่อยู่ละ กลับดีกว่า วันนี้เราได้เงินหมู ได้เยอะมากเลยอ่ะ ก็คือเราก็ต้องทำให้ถึงโควต้าของแต่ละวันด้วยฮะก็คือถ้าเกิดว่าเราปล่อย Doppelganger ไปเนี่ยเงินอาจจะลดแล้วถ้าเกิดว่าเราฆ่าคนปกติเนี่ยเราก็จะไม่ได้เงินในการแบบว่าที่เขามาจ่ายอะไรพวกนี้ใช่ปะ อ่าประมาณนั้นโอ้วันต่อมา วันใหม่คืนใหม่แล้วไปเช็คทีวีบอร์ดดีกว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ได้เลยได้เลย Tracer Among Us เหมือนกับว่าจะมีพวกแบบว่าที่หักหลังเราเหล่ามนุษย์ มนุษย์บางคนเนี่ยเริ่มเป็นมิตรกับ Doppelganger แล้ว พวกเขาเนี่ยเรียกกลุ่มพวกนั้นว่า Assassination Order เหรอ What the fuck ทำไมถึงอยากจะให้ตัวเองพอพันตัวเองโดนฆ่าวะโขดของวันนี้โควต้าไม่ใช่โขด อืมลูกค้ามาเร็วฮะ Fuck you ฮะช่างหัวมึงสิวะใช่ไหม ลุงเป็นไรอะลุงเมาเหรอ โรเบิร์ตคอลเลอร์ retire พวกว่างงานนี่ฮะมีหนวด อ๋อก็มีนี่หว่าทำไมมองไม่เห็นวะหุบปากแล้วคิดตังกูซะไอ้สารเลว อ่าฮะ วันเกิดมีชีวิตลุง movement มึงปกติดีมึงเมาใช่ไหมเนี่ยโอเคอาจจะเมาก็ได้ฮะ แล้วคือ bear trap เราจะต้องเอาวางยังไงวะ ก็คือส่วนใหญ่มันจะมีพวกวิ่งเข้ามาใช่ป่ะเราก็ต้องวางไว้ แล้วเราเราจะโดนเองป่ะ อ้า เชี่ยมันโดนเองจริงด้วยอ่ะเฮ้อชีวิตหลังเกษียณนี่มันก็ชีวิตของความฝันของฉันเลยนะ อะ อันแน่ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> จะเมาเหรอจะเมา ทำไมเสียเป็นงั้นล่ะแล้วเขายังไม่ได้ซื้อของด้วยซ้ำนะเว้ย คนยิงเลยปะเนี่ย อันนี้พอยี่อันนี้พอยี่ โอ้ เสียงพี่ใหญ่มากเลยอะ เออ รูปร่างหน้าตาไม่ใช่เลยแฮะ ถ้างั้นผมขอเอ่อ กูหมดมุกแล้วว่ะเอาจริงนะกูจะพูดอะไรดีวะ มีอะไรจะพูดกับผมครั้งสุดท้ายไหม ก่อนที่ผมจะลั่นไก ว่าแต่เสียงพี่หล่อจริงๆนะอืม สัตว์ มึงมาซะเสียงเข้มเลยนะไอ้เชี่ย คุณลูกค้าใจเย็นนะครับ พอดีช่วงนี้ร้านมีการปรับปรุงนิดหน่อยนะเฮ้ย มันจะเดินเตะไปทำไมเล่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอมึงรอกูอยู่นี่ก่อนนะไอสัตว์มึงรอกูอยู่นี่ก่อนมึงรอกูอยู่นี่ก่อน มึงรอกูก่อนมึงรอกูก่อนว่าหนึ่งนะไปหนึ่งนะกูขอไป หยิบเพื่อนกูมาก่อน มึงอย่าเพิ่งไปไหนนะไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่ไหวเลยนะอย่างเงี้ย เออขอโทษด้วยนะครับ คุณลูกค้า ผมขอไปหยิบไม้มาแป๊บหนึ่งนะฮะ พี่ใจเย็นนะพี่นะพี่รอผมก่อนนะ สต็อกกูก็จะหมดแล้วเนี่ย คือลูกค้าแม่งก็ไม่สนใจนะว่าเลือดมันจะเปิดเลือดขนาดไหน ก็ช่างช่างหัวมาเลยแล้วกัน กูจะซื้อของ ขอตรวจแล้วกันนะฮะทอมมี่เดลโกเดลโกโดเดลโกโด ทอมมี่เดลโกโดอันเอ็มพอยี่เหรอ เอ้ย อ่าฮะทำไมพี่ไม่ใส่เสื้อวะ มันร้อนมากขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคหน้ามันขาวจั่วเลยมันโปะแป้งมา แต่ผมคิดว่าพี่คงจะไม่ใช่คนไม่ดีอะไรหรอกเนาะ คือมันให้เช็ควันเกิดได้แต่มันเราเราไม่มีตัวตัวให้เทียบแบบว่ามันใช่หรือไม่ใช่อ่ะมันงงเหมือนกันนะ โอเคไม่น่าจะมีอะไรหรอกครับคนนี้โอ้ต้องรีบไปเติมสต็อกด้วยอ่ะ นี่นี่นี่ จริงๆเวลาเชี่ยวที่กูเติมสต็อกอยู่นี่ถ้ามันเป็น doppelganger มันก็หักคอจิ้มแจ่วกูได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องมาแอบเนียนอะไรด้วยซ้ำอ่ะ แป๊บนึงครับ คุณลูกค้า บริการเด็กที่ร้านแห่งนี้มันไม่มีใครมีพนักงานเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยเพื่อนต้องระวังหน่อยนะเพื่อนนะเอ้ามึงคนเดิมนี่ไอ้สัตว์ เดี๋ยว เมื่อกี้มึงเพิ่งไปไม่ใช่เหรอ อ่ะ เอามันกลับมาซื้ออะไรอีกวะเนี่ย มึงเหมือนเพิ่งเขามึงเพิ่งซื้อเมื่อกี้แล้วมันก็ลืมไปว่ากูต้องซื้อของเพิ่มเหรอ อย่างนี้เรายิงได้เลยปะ แต่เช็คแล้วมันไม่มีตรงไหนแปลกเลยแฮะ ชิวอ้าวพี่คนเดิมไปอีกแล้วนี่แป๊บนึงนะพี่ผมขอไปเอาของมาเติมก่อน เมื่อวานนี้เป็นไงบ้างนะครับงานเป็นไงบ้าง เจอสักตัวไหม จะถามนิดนึงว่ามันทำไปทำไมอ่ะ อืมได้เลยได้เลยไปหนึ่งนะพี่นะ ผมขออนุญาตเติมสินค้าแป๊บหนึ่ง ผมจะไปจัดการให้พี่เอง ได้อีกแล้วนี่หว่าเออเขียนอะไรแปลกๆคือเมื่อก่อนหรือเปล่าอ่ะฉันจำไม่ได้หรืออะไรวะ พูดเร็วมากเลย เรย์ฮอต เรย์ฮอต โอเคนี่เป็นคนเดิมป่ะวะ คือถ้ามันเป็นจริงๆกูก็กูก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอะ ปืนก็ไม่น่าช่วยอะจังหวะเนี้ย อ้าวลูกพี่คนเดิมไปนี่หว่า คนที่มาสอนโอ๊ย เฮ้ยพี่อย่าอย่าพี่อย่า อย่าอย่าโอ๊ยเฉย อะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ เฮ้ยฉันกลับมาแล้วอ่าฮะ งานเนี่ยเป็นไงบ้างเนี่ยฮะสำหรับนายน่ะ เออนายก็ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละเพราะงั้นนายก็คงจะทำให้ดีกว่าคนพวกนั้นละมั้ง ถ้านี่ในตัวนายได้ไอ้หนู ไม่ทุกคนหรอกที่ทำงานนี้และการอันตรายขนาดนี้ได้นะงานของนายมันอันตรายมากเหมือนกับฉันเลยแหละ แต่ว่านายเนี่ยก็เอออะไรวะ อือ รู้ไหมว่านายเนี่ยได้รับการเคารพขนาดไหนเพราะว่างานนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยกับ เออพี่ กูกูไม่มั่นใจกูไม่เชื่อใจเกมอะไรแบบนี้เลยวะ Sheriff Office in Uniform ส่วนใหญ่ใส่แว่นมีชีวิตอยู่ ผมหวังว่าลุงจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปจนกว่าจะจบเกมแล้วกันนะลุงนะ โชคดีฮะเอ้ย ทำไมกล้องมันจับตามวะ เฮ้ยนายเป็นใครกันวะเฮ้ย what เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเอาเมื่อกี้กูปล่อยลุงออกไปลุงมันเป็น doppelganger เหรอ ก็คือเราปล่อย doppelganger ออกไป ระหว่างนั้นเลยทำให้แบบว่ามัน alert ตัวอื่นเราก็ต้องไปกันประตูไว้ ก่อนที่มันจะมา มันมีกี่ประตูกันวะในนี้ มันจะมีสักกี่ประตูกันเชียวฮะ ก็เห็นว่ามีแค่สองประตูในการเข้าออกจากร้านนี้ไม่ใช่เหรอ ขอจับดอยอีกอันหนึ่งได้ปะ <laughs> มึงมาดิมึงมาเลย Active or difficult round the store อะไรวะ เฮ้ยมันมีวอลลุ่มด้วยทำไมผมเสียงมันไม่ขึ้นเลยวะ Activate or diffuser อ้าวอ้าวโดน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 ไอ้เชี่ย ไม่ ทำไงวะ มันเปิดไม่ได้อ่ะ อ๋อต้องไปเอาเมือกก้อนนั้นมามาใส่เหรอ เฮ้ยอย่างหนักไอ้เชี่ย แม่มึงอะ มันไปไข่ทิ้งไว้ฮะ กูตาย อุ๊ย ฝันไปแล้วเนี่ย ฝันก็เฮี้ยแล้ว เออพี่ครับ พี่ ว่ายังไง แก๊สโซลีนอยู่ไหน อุ้ยมันคือลุงคนนั้นนี่ ในเมื่อในเมื่อมันให้เวลาเราเตรียมตัวขนาดนี้นะผมก็ต้องเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเงินทองของผม คือมันยัง Doppelganger ไม่เสร็จเลยมันได้มันยังไม่ได้หน้าด้วยซ้ำมันมึงรีบเข้ามาในร้านทำไมเนี่ยฮะ ผมไม่รู้ว่า สัตว์ สารเลว พลาดทั่ว อะไรอ่ะ เชี่ยผีมันสามารถที่จะส่อง ส่องเวียนได้แล้วเหรอ มันยังไม่โหดพอแต่ว่าตอนเนี้ย อ่าเพื่อนมึงวิ่งโคตรเร็ว วิ่งเช็คแบบเร็วมาก โอ้พอนั้นก็ได้วะ โอเค โอเค ว้าว ว้าวว้าว อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ สักที จบวันแล้วกูจบงานกูได้ได้ไหมกูไม่ต้องมาทำแล้วเนี่ยกูพอแล้ว ไม่อยู่แล้วไอ้เชี่ยไปแล้ว <laughs> กูไม่ทำแล้วงานเหี้ยอะไรเนี่ย โดนลบไปเท่าไหร่อ่ะ ทำไมถึงโดนลบไปสิบอ่ะอ่ะฮะ ไปช่างมันเถอะฮะไอ้เชี่ย โอ้ demo จบแล้ว ขอบคุณมากที่เล่นเกมนี้ ถ้าเกิดว่าคุณชอบ demo เนี่ยบทก็ไป wishlist ใน Steam ไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าใน Steam เนี่ย มันจะ มีเพื่อนให้เล่นได้ด้วยเหรอ ก็โอเคสำหรับวันนี้เกมของ Shift At Midnight โอ้เป็นแบบแนว co-op หนึ่งถึงสี่คนเหรอ กูไม่รู้สึกเลยว่ามันจะจำเป็นต้องเล่นเยอะขนาดนั้นในเกมเนี้ยมันดูเป็นเกมแนวแบบว่า single player เล่นเกมแบบแนวสั้นๆจบได้ภายใน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอาจจะเอาว่าถ้าเกิดว่ามีแบบมีคน co-op เนี่ย มันก็น่าจะพอมีแบบว่า gameplay อะไรมากขึ้นแหละมั้ง อาจจะแบบว่ามีเคาน์เตอร์หลายเคาน์เตอร์ลูกค้าหลายคนมากขึ้น สามารถที่จะอัปเกรดไซส์ของร้านค้าได้ สามารถที่จะใช้ตังค์ ซื้อของซื้อปืนซื้ออุปกรณ์ต่างๆ มากมาย มีวิธีให้แบบว่าหลบหลากหลายมากขึ้นละมั้ง เพราะงั้นเนี่ยสำหรับคนที่อยากลองเล่นเกมนี้ดูก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่โอเคนะ ว่าสนุกอยู่ เราวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ กูไม่เข้าใจว่า Doppelganger ประเภทแรกเนี่ยมันปวกเปียกมาก ทำไมทหารมึงไม่รีบจัดการวะ แล้วถ้าเป็น Doppelganger ประเภทที่สองเนี่ยทำไม Doppelganger มึงไม่รีบฆ่าให้หมดเลยวะถ้ามึงจะแก่งขนาดนั้นน่ะ มันย้อนแย้งนะเว้ย เออ